ก็ก็อยู่กับก็ซาร่า channel อีกแล้วนี่ไม่ได้อยู่คนเดียวก็กับ ก็ซาร่าสายเทพ channel มันหายไปไหนวะ ก็หาย ฮะ ไปเลยกูหนีแล้ว แล้ว รอตื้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 อเด้อเด้อเด้อ รอตื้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 อ กู ไปหอนัก ไปหาหอ หอนักไปหอนัก ต้องเซ็นเซอร์ด้วย งั้นกูโดน dislike เพราะทุกที่ไปคลิปเก่าแม่งกูโดน dislike ตลอดเลยอ่ะ เย้เจอคน อ้าว เอ้าแอบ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  มันอยู่หอนากล้วยเนี่ย มันอยู่ ช่วยด้วย เอ้ยยายายาขอยาอุ้ยได้ปืนแล้ว อืม ยิงมันเนี่ย กดอัตโนมัติอยู่นะ เอ้ย เหรอ แหละ โดนหัว อืมเนี่ยลบสาม เออ นั่นน่ะ เดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บครับของก่อน แป๊บ เอส เอ็ม ก็จี อ๋อฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอตัวไอเต้านึงไอฟังข้าวอ่ะ ไอเต้าคือฟังข้าว ซึ่ง ออกระชายอ่ะออกไปแล้วไอเต้านั้นคือ ไอเต้านั้นมัน
จะเตรียมถ่ายเตรียมถ่ายคลิป
เออ ไอเต้านี่มันฟังข้าว อ๋อฮะ โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ what What? Oh my god. ราคาไม่ ส่งวันพฤศจิกายน ทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ เลยนะครับท่านผู้ชม ก็ อันน้ำมันไม่มา
แบบกันน้ำแมวกันน้ำเศร้า ช่องแมวกันน้ำ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เออ
ตูดอายมันยันเนี่ยอ๋อ เอาละครับ
เล่นอยู่
แล้วมันก็จะค้างๆหน่อยนะครับเวลาผมทำคลิปเนี่ย
รู้สึกว่าตอนนี้นะครับโอ้
อ๋อ
โอ้
ผมเล่นกับเพื่อน ถ่ายคลิปเล่นกับเพื่อนครั้งแรกนะครับอืม ปกติผมจะ
อ้าวเช็ด
เล่นคนเดียว
ได้อยู่ถ่ายรูปมั่งเลย เออ สวัสดีครับ <laughs> อ้า
เออ เอฟ ซี ดีกว่านะครับ
ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็สามารถก็มาดูคลิปผมได้นะครับ ซึ่งผมจะคอมเมนต์ให้นะครับ
นะครับ
ถ้าใครเป็น เอฟ ซี อ่ะก็ มาคุยกับผมได้นะใน
อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับวันนี้
ใน YouTube หรือว่า
ไม่มีใคร
Facebook หรือว่า Messenger ก็ได้ครับ
กดติดตามให้ผม
ก็คุยกับผมได้
กด อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้ผมด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ย ลงไหนล่ะเนี่ย
ไหนก็ได้ที่ไม่มีคนเนี่ย
ไม่มีคนเหรอ
เออ ก็ใครที่อยากคุยกับผมก็
สนามยิงเป้าละ กัน
ก็คุยใน Messenger กับ Facebook
สนามยิงเป้านะครับ
แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะคะย้ำอีกนะ โอ้ my god
โอ้โหสามตัว
หนีดิครับจะรออะไรล่ะ
เรียกว่า
จะรออะไรล่ะวันนี้นะครับ
อะไรก็ไม่ เสียงเสียงผมอาจจะเบาหน่อยเพราะว่าผมเปิดไมค์นะครับ
เสียงผมจะดังนิดหน่อยนะครับก็
ไม่ตั้ง
เสียงผมจะไม่ดีนิดหน่อยในถ้าผมลงคลิปแล้วอ่ะ คือนั่นอ่ะ
ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอ็ม
ตอนนี้นะครับผมได้ M M สี่
คนเหรอ
ว้าวสเปซ ของดีมากครับได้ double magazine ด้วยนะ
อะไรนะไม่ใช่ เพื่อน
บอกเลยว่าของดีมาก อืม
เออคลิปหน้านะครับวันนี้คลิปหน้านะครับผมจะแคสเกม
เอ่อพรุ่งนี้นะครับผม
ครับ
จะลงคลิปในเกมมาเกม Free Fire กันอีกนะ
ผมจะแคสเกมมาครับนะครับพรุ่งนี้นะครับ รอพรุ่งนี้นะครับเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ลงคลิปนะครับเหมือนกันนะ <laughs> เพราะไม่มีอะไรทำเลย เดี๋ยว
ผมก็
เดี๋ยววันพุธก็จะลงคลิปเกมอื่นบ้างนะ เดี๋ยวก็ลงเกมเฮ้ยคุณ
พูดแบบนี้ข้างผู้ชม
ไปแล้วผมเจอคนแล้วนะครับอยู่ด้านบนนะ อุ้ยเร็ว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 
เอาไว้นะ
หนึ่งสองนี่ไงนี่ไง
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
ไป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 
สองตัว
มันจะเห็นคนตรงนั้นครับอยู่ตรงนั่นน่ะ เนี่ยกูเห็นแล้ว
ยิงผม
นี่ไง ไอ้เตี้ยว
โอ้ย โอ้ยแหลกที่อะไรวะ โอ้ผมตายเลยไอ้
ผมไม่มีไอวอลนะครับ พี่น้อง
หนีดิหนีหนี คิดเพื่อหนี หนีดิวะ หนีเชื่อเลยเชื่อ โอ้ยอยากเข้าไปบุกมันของยังไม่เต็มเลย
โอ้ย
มัน โอ้ยเราหนี หนีดิอย่าไปบุกโอ้โห ผมไม่ฟังอะไรเลยเนี่ย หนีดีแล้ว โอ้ยเพื่อนมัน เห็นไหม
เหี้ย ไอ้คนจะผัดกะเพราด้วย
อะไรเนี่ย
ผัดกะเพรา
ยิงรถไปเนี่ย
แม่ง แม่งผัดกะเพราก็มาด้วยนะครับ ผัดกะเพรา เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นให้โหด
ไม่ รอแล้ว กันน้ำไม่มา
โอ้ my god
ก็ช่าง
ไอ้พวกนี้
โอเค
เล่นหมวดอื่นบ้างดิ
ไหนล่ะ
หมวดทั่วไปเนี่ย
โอ้ย หมดไหนวะ
เอาหมวดสิบสี่ไหม
อันดับสิบสี่
เออ
โอ้โห อะไรหน้า free fire เพิ่งมาแจ้งเตือน รำคาญ เวลาผมทำคลิปอะไรเนี่ยชอบมาแจ้งเตือนทุกทีเลย
โอ้ฮ่า เออ my god ถ้าคุณอยู่ฝั่ง สายเติมน่าจะดีแน่นอนนะครับ เพราะผมจะทำบ้าน ไอ้เจ้า
ผมก็จะเอา ปืนที่แปดนะครับ เพราะผมมา
แม่เกือบแล้วจะทะลุเดี๋ยว
ได้นาน
ไอ้เตียว
ได้
เตียวเตียวเตียวถ้าอยู่ถ้ากูไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะกูจะกู
อะไร
กูเข้าไปในต้นไม้ไม่กูบินได้
มันชอบพ่อมา
มันจะเห็นคนแล้วนะครับ
แต่นี้ไม่
ซึ่ง
ชอบอ้อมผี
โอ้ my god
มาแล้ว กากา
ผมจะไปเจ๊ไปด้วย
วิ่ง โอ้
หัวแตกไปดิ อ้าว เช็ด
โหมูสื่อเหรอ
ตายไปเลยเฮ้ย ไอเดียกู สัตว์รายงาน
แบนแบน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไอตัวตัว
สวัสดีครับ ไป
มันแสบขามันอ่ะ
มันจะเข้ามาเพื่ออะไรวะเนี่ย
เออ ทำไมเพื่อนเนี่ยตายบ่อย
เพื่ออะไร
ไอตัว
ไปเนี่ย
อ่านี่เนี่ย
จะยืนเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เออ
หัว
เตะหัวแม่งเลย
อะไรก็ไม่รู้ โดย
ตัว ยี่ว่าไหม ถ้ากูเจอโปรเนี่ยเรียบร้อยเลย
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อือ เออก็
มามา
ใครมีว่าปิดประตูหน่อย
มีงัดก็ไม่ได้งัดก็ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้น เย้
มันไม่มา
ตายเลย ตายแล้ว เนี่ยเอลมี
ยิงมันยิงมัน เอามัน สบาย
เพื่อนมาอยู่ด้วยกันไหม ไอ้เต้มาอยู่ด้วยกัน ดื้อดื้อดื้อออก
เฮ้ย
เฮ้ย เราจะได้เกือบตายไหมล่ะ
เออเกือบตายแล้ว
มึง เอ็ม วี พี เลยอ่ะ
เกือบตาย
เกือบตายเลยอ่ะไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วไอ้เน็ตหลุดไอ้เน็ตหลุด
สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่
ไอ้เต้ว ไอ้เต้วเต้วเต้ว ตี ตีนี่เนี่ยมันเน็ตหลุดเนี่ย เนี่ย เขาไปเพื่อน
เล่นแล้วเล่นแล้วก็ได้ศูนย์เนี่ยเนี่ยดูประวัติดีได้ศูนย์
เออ
ศูนย์ศูนย์
เตะแม่งเลย
ไปไปไป
ไอ้เต้ว
อะไร
ตีผู้ชายกับผู้หญิง ผู้ชายหญิงอ่ะอ้าตอก อ้า อ้าโดนยิง
อุ้ยอุ้ยมาตรงไหน
อุ้ยเกือบตายเลือดเหลือสาม
มาไปไหนนี่
โอ้เช็ด กูไม่รอดแน่เลย ด้านล่างแม่งนรกกว่าเดิม ไอ้เต้า ช่วยกูหน่อย เพราะกูจะตาย
ดาวดาว
ตายแน่นอน อ๊ะ
ไม่กด
ไอ้เต้าด้านหลังมึง เอ้า ไอ้เต้า ขยับไป เฮ้ยจะตาย ยากูมีแค่กล่องเดียวเอง โอ้ แก ติว ว่าจะเรียกคิวเลยเหรอวะ
ก็ พอสำหรับแค่นี้นะครับอย่าลืม ตาม ไลค์กดแชร์และกด ไม่ต้องกด
สำหรับใครที่กดไลค์
อย่าพลาด
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้ก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณครับ
subscribe ด้วยสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบาย อยู่ด้านหนึ่งอ่ะ